สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมารีวิวศรีจันทร์ Super C Brightening Intense Serum เซรั่มผิวใสจากศรีจันทร์ตัวนี้กันนะคะ เป็นเซรั่มเนื้อแอมพูเข้มข้น ช่วยให้ผิวหน้าแลดูกระจ่างใสกว่าที่เคย ด้วยส่วนผสมหลักอย่างซูเปอร์วิตามินซีและ superfood ที่จะช่วยปรับผิวหน้าหมองคล้ำเสียจากฝ้ากระจุดด่างดำให้ผิวกลับมาใส ตัวนี้มีอนุพันธ์วิตามินซีช่วยปรับสีผิวให้ดูสม่ำเสมอ กระจ่างใส ช่วยฟื้นฟูผิวที่คล้ำเสียจากจุดด่างดำ ช่วยลดการเกิดฝ้ากระ ช่วยให้ผิวหน้าแลดูกระชับ เต่งตึง เติมร่องรอยให้ดูตื้นขึ้น มีไนอาซินาไมด์ช่วยให้ผิวแลดูกระจ่างใส ช่วยลดเลือนรอยดำจากสิว และปรับสีผิวให้สม่ำเสมอ มี sea buckthorn ผลไม้ superfood ที่อุดมไปด้วยคุณค่าการบำรุงผิว ช่วยปลอบประโลมผิวคล้ำเสียจากแสงแดด และช่วยชะลอการเกิดริ้วรอย ให้ผิวกลับมาเปล่งปลั่งสุขภาพดี ตัวนี้ไม่มีพาราเบน mineral oil และสารแต่งสี ตัวนี้ผ่านการทดสอบการระคายเคืองแล้วนะคะสำหรับวิธีการใช้นะคะ เราจะใช้ทาหลังทำความสะอาดผิวหน้าแล้วนะคะ โดยใช้เป็นขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราจะใช้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นเลยนะคะ สภาพผิวก่อนใช้นะคะ ก็จะเห็นได้เลยนะคะ ว่าเราเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของรอยสิวนะคะ แล้วก็สีผิวเนี่ยไม่สม่ำเสมอสำหรับเรานะคะ หลังจากใช้ไปแล้วรู้สึกว่าสีผิวดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ มีความสม่ำเสมอมากขึ้น รอยดำจากสิวแลดูจางลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ใครที่เป็นสิวอยู่ก็สามารถใช้ได้นะคะ น้องไม่ระคายเคืองสิวเลย ใช้แล้วไม่ทำให้สิวขึ้นเพิ่มด้วยนะคะ ก็สำหรับใครนะคะ ที่กำลังมีปัญหาในเรื่องสีผิวไม่สม่ำเสมอ มีรอยดำจากสิวนะคะ แล้วยังไม่รู้จะเลือกใช้อะไรดี ก็ลองเลือกตัวนี้มาใช้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย